ข้าแต่พระเจ้าโปรดเสด็จมาช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้า โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย สิริพึงมีแด่พระบิดา และพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และตลอดนิรันดรอาเมน ฮัลเลลูยา
ข้าพเจ้าขอสารภาพบาปต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณายกบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ขอทรงพระกรุณาข้าคนยาก มีบาปมากข้ากระหายแต่พระองค์ ขออย่าทรงดูได้หมายพะวง จิตประสงค์ข้าทั้งหลายได้เมตตา
พระทนทุกข์บนกางเขนเห็นประจักษ์ ว่าทรงรักข้ามั่นคงยิ่งนักหนา ขอพระโปรดพลังให้ข้าได้มา สู่ความรักสุดคณนาของพระองค์ อาเมน
ในพระอภิบาลของพระองค์จะกลัวไปใหญ่ในความมืดแห่งราตรีกาล
ผู้เข้าเฝ้าพระเจ้าผู้สูงสุด เหนือมนุษย์ทั่วไปในโลกลา เพื่อให้รอดปลอดภัยไปบิทา ผู้เข้ามาหลบซุ่มขอคุ้มภัย
ขอพระเจ้าแท้จริงยิ่งสูงส่ง ทูลพระองค์ว่าทรงป้องคุ้มครองให้ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เกรียงไกร ข้าวางใจในพระองค์ทรงเมตตา
พระจะปกป้องภัยไว้จากท่าน ให้พ้นอันตรายได้รักษา จาก โรคร้ายเรารุมสุมกายา คุ้มครองข้าด้วยปีกหลบหลีกภัย
พระองค์จะพิทักษ์รักษาท่าน เสริมสุขสันต์มั่นคงทรงจิตใส ยามคืนคำสลัวไม่กลัวภัย ไม่มีใครโจมจูคู่กลางวัน
ไม่หวั่นกลัวโรคร้ายในความมืด เยียบเย็นชืดคุกคามตามติดมัน ไม่เกรงกลัวชั่วช้ามาประจัน ประหารทันติดตามยามวันจร
คนนับพันลมตายไม่มีตื่น คนนับหมื่นข้างกายวายวางก่อน คนชั่วร้ายทาลงทันบัญชีมน แต่ด้วยพรท่านพ้นผ่านอันตราย
เพราะท่านยอมให้พระมาปกป้อง ทรงคุ้มครองป้องกันวันสลาย ไม่มีความหายนะจะกล้ำกลาย เหี้ยมโหดร้ายไกลร้างห่างจากเรือน
พระจะให้เทวทูตพระองค์มา เฝ้ารักษาท่านไว้ได้เป็นเพื่อน อยู่แห่งหนใดเล่าเฝ้าตักเตือน ไม่แช่เชือนเชยเปล่าเฝ้าดูแล
เขาพยุงท่านไว้มิให้พลาด ถูกหินบาดระบมตรมเป็นแผล ท่านเหยียบสิงโตร้ายให้แบนแบ งูพิษแย่ยับย่อยค่อยคลืบคลาน
พระตรัสว่าจะช่วยคนที่รักเรา ปกป้องเขาที่รู้จักสมัครสมาน เขาร้องทูลเราตอบให้ชอบมัน เราจัดการแก้ไขให้อย่างดี
เมื่อตัวเขาระกำแสนลำบาก ทนทุกข์ยากเราอยู่คู่ทุกที ปูนบำเหน็จจูช่วยด้วยอารี ให้เขามีอายุยืนชื่นบานใจ
สิริพึงบิดาพระบิดา พระบุตราพระจิตผู้เรื่องเส เหมือนดังในแรงเริ่มแต่เดิมที ทั้งบัดนี้และตลอดกาลอาเมน
ในพระอภิบาลของพระองค์ จะกลัวไปใหญ่ในความมืดแห่งราตรีกาล
พระวาจาของพระเจ้าจากหนังสือวิวรณ์ เขาจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ และจะมีพระนามของพระองค์บนหน้าผาก จะไม่มีกลางคืนอีกต่อไป เขาเหล่านั้นไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์อีก เพราะพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงส่องสว่างเหนือเขาทั้งหลาย เขาจะครองราชย์อยู่ตลอดนิรันดร พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอมอบจิตใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอมอบจิตใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
พระองค์ได้ทรงกอบกู้ลูกพระองค์ผู้สัตย์ซื่อ
พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอมอบจิตใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
สิริพึงมีแด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอมอบจิตใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
ข้าแต่พระเป็นเจ้า
ยามข้าตื่นอยู่ประกอบกู้ข้า คราข้าใสยาจงกรุณาป้องกัน เพื่อข้าจะได้เฝ้าอยู่พร้อมกับองค์พระคริสตเจ้า และเนาอยู่ในสันติสุขธรรม
บัดนี้พระองค์ใจข้ามรณา หลุดพ้นพันธะก็แล้วแต่จะกรุณา
เพราะตาข้าได้ประสบบุญญาธิการของพระองค์ อันได้ทรงเตรียมไว้ให้ประชากรได้เห็น
พระองค์ทรงเป็นพานุมาตรอันจำรัสเรื่องรอง
ของนานาประชารัฐและทรงเป็นองค์โรจนาการแห่งชาติอิสราเอล
สิริพึงมีแด่พระบิดา และพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อ ตลอดนิรันดรอาเมน ข้าแต่พระเป็นเจ้า ยามข้าตื่นอยู่ประกอบกู้ข้า คราข้าใสยาจงกรุณาป้องกัน เพื่อข้าจะได้เฝ้าอยู่
พร้อมกับองค์พระคริสตเจ้า และเนาอยู่ในสันติสุขทาน
พระบิดาเจ้าข้า วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ฉลองธรรมรำลึกแห่งการกลับคืนชีพของพระคริสตเจ้า ขอให้คำภาวนาอันต่ำต้อยของข้าพเจ้าทั้งหลาย ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้หลุดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้หลับอย่างเป็นสุข และตื่นขึ้นด้วยความยินดี เพื่อขับร้องสรรเสริญพระองค์ เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน ขอพระเจ้าโปรดประทานคืนอันสงบ และปลายทางอันเป็นสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน
อิ่มใจในรักมารดา สุขอุรากว่าร้อยรักใด ด้วยรักจากแม่ซึ้งใจ ร้อยรถมาลัยหาได้เทียบเลย มารีมารดาของลูกหัวใจพันผูกดวงใจลูกไว้ ข้าน้อยยังพลอยดีใจ ส่วนหนึ่งของใจ แม่มีลูกอยู่ สุขไหน ให้เหมือนพระนาง อยู่ใจกลางดวงใจลูกน้อย แม่นี้ เป็นที่พักคอยยามเหงาเศร้าซอย หวังคอยเตือนใจ มารีมารดาของลูกหัวใจพันผูกดวงใจลูกไว้ ข้าน้อยยังพลอยดีใจ ส่วนหนึ่งของใจ แม่มีลูกอยู่